ธรรมะสวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็ นักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องภาษาไทยมาตรฐานและภาษาถิ่นนะคะ ภาษาไทยมาตรฐานก็คือภาษากลางที่ภาษาคนที่ใช้พูดทั่วๆไปนะคะ แต่ภาษาถิ่นก็คือภาษาของแต่ละท้องถิ่นแต่ละจังหวัดแต่ละภาคนะคะ เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
สวัสดีจ้า
I'ma do it a cappella.
ภาษาถิ่น เป็นภาษาย่อยที่ใช้พูดจากันในท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งเกิดจากการใช้ภาษาเพื่อการสื่อความหมาย ความเข้าใจกัน ระหว่างผู้คนที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นนั้นๆ ซึ่งอาจจะแตกต่างไปจากมาตรฐาน หรือภาษาที่คนส่วนใหญ่ของแต่ละประเทศใช้กัน และอาจจะแตกต่างจากภาษาในท้องถิ่นอื่น ทั้งด้านเสียง คำ และการใช้คำ ภาษาถิ่นเป็นภาษาที่มีลักษณะเฉพาะทั้งถ้อยคำและสำเนียง ภาษาถิ่นจะแสดงถึงอารมณ์ ลักษณะความเป็นอยู่ และวิถีชีวิตของผู้คนในท้องถิ่นของแต่ละภาค แบ่งได้เป็น 4 ถิ่นใหญ่ๆ ภาษาถิ่นกลาง ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในบางจังหวัดของภาคกลาง เช่น เพชรบุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม อ่างทอง และพระนครศรีอยุธยา เป็นต้น ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในจังหวัดเหล่านี้ มีสำเนียงพูดที่แตกต่างกันออกไป จะมีลักษณะเพี้ยนเสียงไปจากภาษากลางที่เป็นมาตรฐาน ภาษาถิ่นเหนือ หรือภาษาถิ่นพายัพ คำเมือง ได้แก่ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในบางจังหวัดของภาคเหนือตอนบน หรือภาษาในอาณาจักรล้านนาเดิม มักจะพูดกันมากในจังหวัดเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา ลำปาง น่านลำพูนตากแพร่เป็นต้น
วันนี้จะไปแอวเหนือกันนะ จะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอย
ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นอีสานของประเทศไทย มีลักษณะใกล้เคียงกับภาษาที่พูดที่ใช้กันในประเทศลาว แต่ภาษาอีสานก็ยังถือว่าเป็นภาษาถิ่นของภาษาไทย ภาษาถิ่นอีสานมีภาษาถิ่นย่อยหลายภาษา ได้แก่ภาษาที่ชนกลุ่มใหญ่ในภาคอีสานใช้พูดจากัน ซึ่งใช้สื่อสารอยู่ในจังหวัดต่างๆ ของภาคอีสาน หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น สกลนคร หนองคาย นครพนม ขอนแก่น อุดรธานี อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด เลย ชัยภูมิ มหาสารคาม กาฬสินธุ์ เป็นต้น ภาษาถิ่นใต้ ภาษาถิ่นใต้ ได้แก่ ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในจังหวัดต่างๆ ในภาคใต้ของประเทศไทย ลงไปถึงชายแดนประเทศมาเลเซีย รวม 14 จังหวัด เช่น ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต พัทลุง สงขลา นครศรีธรรมราช เป็นต้น และบางส่วนของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ภาษาถิ่นใต้ยังมีภาษาถิ่นย่อยลงไปอีก เป็นภาษาถิ่นใต้ภาคตะวันออก เช่น ภาษาถิ่นที่ใช้ในจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ตรัง สตูล ภาษาถิ่นใต้ตะวันตก เช่น ภาษาถิ่นที่ใช้ในจังหวัดกระบี่ พังงา ระนอง สุราษฎร์ธานี และชุมพร ภาษาถิ่นใต้สำเนียง เจ๊ะเห เช่น ภาษาถิ่นที่ใช้ในจังหวัดนราธิวาสและปัตตานี ในแต่ละภาคก็จะมีภาษาถิ่นใต้เป็นภาษาถิ่นย่อยลงไปอีก เช่น ภาษาถิ่นระนอง ภาษาถิ่นภูเก็ต ภาษาถิ่นพัทลุง ภาษาถิ่นสงขลา เป็นต้น ภาษาถิ่นย่อยเหล่านี้อาจจะมีเสียงและคำที่ใช้เรียกเช่นเดียวกันแตกต่างกันออกไป ต่อไปจะเป็นการออกเสียงคำศัพท์ค่ะ
การพูดนะคะ ภาษากลางพูดว่า พูด
ภาษาเหนือ อู้ว่า อู้
ภาษาอีสานเว้าว่า เว้า
ภาษาใต้แหลงว่าแหลง
ร้องไห้ ภาษากลางพูดว่า ร้องไห้
ภาษาเหนือ อู้ว่า ฮ้องไห้
ภาษาอีสานเว้าว่า ฮ้องไห้
ภาษาใต้แหลงว่ารำ
จิ้งจก ภาษากลางพูดว่า จิ้งจก
ภาษาเหนือ อู้ว่า จักกิ้ม
ภาษาอีสานเว้าว่า ขี้เกียม
ภาษาใต้แหลงว่าจิ้งจก
ตุ๊กแก ภาษากลางพูดว่า ตุ๊กแก
ภาษาเหนือ อู้ว่า ตักโต
ภาษาอีสานเว้าว่า กับโก้
ภาษาใต้แหลงว่าตุ๊กแก
ฝรั่ง ภาษากลางพูดว่า ฝรั่ง
ภาษาเหนืออู้ว่า บะก๊วย
ภาษาอีสานเว้าว่า บักสีดา
ภาษาใต้แหลงว่า ชมพู่
มะละกอ ภาษากลางพูดว่า มะละกอ
ภาษาเหนืออู้ว่า บะก๊วยเตด
ภาษาอีสานเว้าว่า บักหุ่ง
ภาษาใต้แหลงว่า ลอกอ
ร่ม ภาษากลางพูดว่า ร่ม
ภาษาเหนืออู้ว่า จ้อง
ภาษาอีสานเว้าว่า คันจ้อง
ภาษาใต้แหลงว่า ร่ม
รองเท้า ภาษากลางพูดว่า รองเท้า
ภาษาเหนืออู้ว่า เกิบ
ภาษาอีสานเว้าว่า เกิบ
ภาษาใต้แหลงว่า เกือบ
สับปะรด ภาษากลางพูดว่า สับปะรด
ภาษาเหนืออู้ว่า มะนัด
ภาษาอีสานเว้าว่า บักนัด
ภาษาใต้แหลงว่า ยานัด
ยินดีต้อนรับน้องๆ สู่บทเรียนภาษาไทย เรื่อง หรรษาภาษาถิ่น ภาษาถิ่น ภาษาถิ่นเป็นภาษาย่อยที่พูดกันในท้องถิ่นต่างๆ ซึ่งเกิดจากการใช้ภาษาเพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจกันระหว่างผู้คนที่อยู่อาศัยตามท้องถิ่นนั้นๆ ค่ะ ภาษาถิ่นเหนือ หรือภาษาคำเมือง ได้แก่ ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารกันอยู่ในจังหวัดทางภาคเหนือ มักจะพูดกันมากในจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย แม่ฮ่องสอน พะเยา ลำปาง น่าน ลำพูน ตาก และแพร่ เป็นต้นค่ะ ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาถิ่นอีสานมีลักษณะใกล้เคียงกับภาษาที่ใช้พูดกันในประเทศลาวค่ะ อย่างเช่นทางจังหวัดสกลนคร หนองคาย นครพนม ขอนแก่น อุดรธานี อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด เลย ชัยภูมิ มหาสารคาม และกาฬสินธุ์ เป็นต้นค่ะ ภาษาภาคกลาง ภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารอยู่ในจังหวัดทางภาคกลางของประเทศไทย อย่างเช่นจังหวัดสุพรรณบุรี อ่างทอง ราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม และพระนครศรีอยุธยาเป็นต้นค่ะ ภาษาภาคกลางที่สำคัญก็คือ ภาษากรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นภาษาราชการ และเป็นภาษาประจำชาติค่ะ ภาษาถิ่นใต้ คือภาษาถิ่นที่ใช้สื่อสารทางภาคใต้ของไทย ได้แก่ จังหวัดชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พัทลุง สงขลา และปัตตานี เป็นต้นค่ะ สวัสดี ภาคเหนืออู้ว่า สวัสดีเจ้า ภาคอีสานเว้าว่า สบายดีบ่ ภาคกลางพูดว่า สวัสดีค่ะ ภาคใต้แหลงว่า ว่าพรือ ผีเสื้อ ภาคเหนืออู้ว่า แมงกำเบ้อ ภาคอีสานเอิ้นว่า แมงกะเบี้ย ภาคกลางเรียกว่า ผีเสื้อ ภาคใต้แหลงว่า แมงบี้ ภาคเหนืออู้ว่า บึ้ง ภาคอีสานเอิ้นว่า อีเกีย ภาคกลางเรียกว่า ค้างคาว ภาคใต้แหลงว่า ค้างคาว ภาคเหนืออู้ว่า จักเข้ ภาคอีสานเอิ้นว่า อีแข่ ภาคกลางเรียกว่า จระเข้ ภาคใต้แหลงว่า เข้ หมวดต่อไปเรามาดูว่าหมวดผลไม้นะคะ ในแต่ละภาคเรียกกันว่าอะไร เริ่มกันที่สับปะรดกันเลยนะคะ สับปะรด ภาคเหนือ อู้ว่า บักขะนัด ภาคอีสานเอิ้นว่า บักนัด ภาคกลางเรียกว่า สับปะรด ภาคใต้แลงว่า หญ้านัด ภาคเหนือ อู้ว่า บะกล้วยแต๊ด ภาคอีสานเอิ้นว่า บักหุ่ง ภาคกลางเรียกว่า มะละกอ ภาคใต้แลงว่า ลอกอ ภาคเหนืออู้ว่า บะน้ำแก้ว ภาคอีสานเอิ้นว่า บักอึ ภาคกลางเรียกว่า ฟักทอง ภาคใต้แลงว่า น้ำเต้า ภาคเหนือ กึ๊ดเติ๋ง เปิ้นกึ๊ดตึงตั๋วแต๊ๆ เน่อ ภาคอีสาน คิดฮอด ข้อยคิดฮอดเจ้าหลายหลาย ภาคกลาง คิดถึง ฉันคิดถึงเธอมากๆ ภาคใต้แลงว่า วังเวิด ฉันวังเวิดเธอจังฮึ ภาคเหนือ อู้ว่า ลำแต๊แต๊ อย่างเช่น ตำส้มร้านนี้ลำแต๊แต๊เจ้า ภาคอีสานเว้าว่า แซ่บอีหลี ตำบักหุ่งฮ้านนี้แซ่บอีหลีเด้อ ภาคกลาง พูดว่า อร่อย ส้มตำร้านนี้อร่อยจัง ภาคใต้แลงว่า หรอยจังฮู้ ส้มตำร้านนี้หรอยจังฮู้ ก่อนจากกัน พี่อยากฝากให้น้องๆ อนุรักษ์ภาษาถิ่นของเราไว้ และการเรียนรู้ภาษาถิ่นนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งค่ะ ทำให้เราได้สัมผัสกับความงดงามที่สวยงามของภาษาถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแล้ว การที่เรารู้และเข้าใจภาษาถิ่น ยังช่วยทำให้เราได้เรียนรู้และเข้าใจวัฒนธรรม ทั้งในอดีตและปัจจุบันของแต่ละท้องถิ่นนั้นๆ อีกด้วย และภาษาไทยก็เป็นภาษาประจำท้องถิ่น และเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทย ที่ควรค่าแก่การสืบทอดต่อไปค่ะ
ภาษาไทยภาษาถิ่นไม่สิ้นสูญ ภาษาไทยเจิดจรูญแผ่ไพศาล ภาษาไทยเชื่อมใจไทยสราญ ภาษิตไทยพื้นบ้านบ่งปรีชา ภาษาไทยสืบทอดวัฒนธรรม ภาษาไทยค่าล้ำหลักภาษา ภาษาไทยใช้ถูกต้องคล่องวาจา จึงสมที่เกิดมาเป็นคนไทย